สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ฮักแพงทุกท่าน <laughs> พี่น้องกำลังสิมันเอาวีโก้ วีโก้ วีโก้สามล้อ เอาขึ้นมาลูกป้าติ๋ม มานี่
สบายดี ไปบุญบ้านคึมพี่น้อง
ไปบุญบ้านคึม บ้านมันแม่ใหญ่โต้น แม่ใหญ่เต็ง
แม่ใหญ่โต้น แม่ใหญ่เต็ง
เต็มซาเล้งจักคนเฮ้ย นับเบิ่งด้วย สอง สี่ เจ็ดคน
บ่ได้ขี่คอกันบ่นี่เนาะ
ป้าเจ้านั่นน่ะ ให้เด็กน้อย ให้อีไม้น่ะนั่งตักเจ้า
มาพี่ไหม
เจ้าน่ะนั่งลงพื้นโลด ให้อีไม้นั่งตัก ปลดเกิบซะก่อน มันจังนั่งง่าย
ตายแล้วบัดนี้สิอัดบัดนี้ว่าได้บาดมานั่งลุ่มแล้วนะเล็กน้อยนะ เอ้า
บ่เลยปานี่ ปาติมมันเลยสินั่งในใช้สะ
เนาะ เอาเด้อบาด
จังว่าให้อีไม้นั่งตักเจ้าน่ะ
ไปบุญ
อีเตี้ยล่าสุด อีเตี้ยน่ะปลดเกิบขึ้นซาเล้ง <coughs> เออ เออ ขึ้นอันนั่งรถป้า นั่งเด้ ขาไปพุ้นรถมันจังสบาย เออ <laughs> สอง สี่ หก
เจ้านะ
เจ็ดทางเฮา เบิ่ง วีโก้ข่อย <laughs> วีโก้สามล้อ <coughs> ไปพี่น้อง พ้อกันอยู่พู้นแหละ เพิ่นนั่นโทรไป เพิ่นชวนแต่หลายมื้อแล้ว มากินข้าวปุ้นเด้อเพิ่นว่า แม่ใหญ่โต้น มากินข้าวปุ้นเด้อ ลาวว่า ลาวนัดอยู่ หักลืมว่าบุญน่ะมื้อใด แล้วพากันเว้ากันกับป้าติ๋มว่ามื้อใดบุญเขาเจ้าน่ะวะ แล้วบ่แน่ใจ แล้วพากันโทรไปถามแล้วว่ามื้อนี้พี่พากันมาว่าซั่น <laughs> พี่พากันมาว่าซั่น
เขาว่าวันที่ 13 เนาะ
นี่เราบ่โทรมื้ออื่นเนาะ
15
เนาะ
เขาว่าวันที่ 15 ไปแล้วก็ 13
นี่แต่ห้ามบ่โทรมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย สั่นแล้วโอ้ย
สั่นแล้วโอ้ย
ได้ไปเก็บถุงยาง
เก็บถุงยาง
ไป ไป พ้อกันอยู่พุ้นแหละ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วเฮือน FC เฮือน FC
มาลูก สบายดี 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 มาฮอดแล้วพี่น้อง บ้านแม่เฒ่าต้น แม่เฒ่าแตง
ไปขึ้นไหม
มาเด้อ มาเด้อ แต่เก่าเพิ่นลัดมา สาวหลายเด้ ขึ้นทางในค่ะต้น
ไป ถ้าอยากหัวเนาะ
อามินก็ว่าคติ บุญเขาปะไหลเอาสั่งมาว่าวันที่ 15 โอ้ ซื้อนมมาฝากย่า โทรมาหาหนูยินว่าเขายัง
จนสิ 11 โมง <laughs> มาเฮือน FC พี่น้อง
ว่าจักว่ามันต้นว่าเพนแล้วว่าจักว่ากันแล้วจนว่าเพนแล้วว่า
ไอ้บอนมาน่ะ
มาครับ ขึ้นมา
ไป ข่อยสิมาอาบน้ำ
มาเด้อ
ไอ้เบล
เฮ้ย
รู้เรื่องอยู่บ่
สบายดีลูก สบายดีแม่เฒ่า
เออ สบายดี
โดย โดย
นั่งลง
ปาโธ่
ว่ากัน มา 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 นั่งลง
มากินข้าวปุ้น
ไปกินข้าวปุ้นเฮือน FC พี่น้อง
FC เพิ่น โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เดี๋ยวมาแล้วเขาสิมีให้ผมมีเสียมัดถารถ <laughs> ซุมเฮาคือกล้ามาวะ ยาย ซุมเฮาคือกล้ามา
มาครับ มา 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 พากันมาพี่ เร็ว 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 มา มา
เอาเก้าอี้
มา
เอาเก้าอี้ให้พ่อ
กิน กิน
บ่นั่ง บ่เอาก็ยัง
บ่ได้ บ่เอาได้ นั่งแล้วนี่
เฮานั่งถ่ายคลิปซื่อๆ เฮือน FC พี่น้องนี่ FC <laughs> เฮาโทรมานะ ไผสหับนะยาย
เออ แม่เฒ่ากว้างบ่
เฮาฟังเสียงว่าบ่แม่น
บ่แม่น แม่เฒ่ากว้าง
เฮานี่
โทรมาถามว่าบ่จักมื้อบุญ พากันเว้ากันว่าวันที่ 15 แล้วลืม ลืม
เพิ่นบอกยังลืม
เอา จะไปลูกไป เอามา
เดินแล้วกว้างขวางคักอะเลย
มา มา อามี
แบบเงียบๆ เนาะ
กินลูก พากันกิน
บ้านตั้งใหม่บ่
บ้านตั้งใหม่ พี่น้องเอ้ย บ้านตั้งใหม่
อยู่แบบ
ตั้งบ้านใหม่
มาอยู่ตามไฮ่ตามนาเนาะ กว้างดี
กว้าง
โล่งอีก บ่ไงบ่ง่องอีก
มาเลย พึ่ง เข้ามา เข้ามา พึ่ง เอามากินลูก เอา
กินไปเลย เอากำนี่เลย
กินยังพอลูก
เอามา มากิน อยากกินข้าวปุ้นก็กิน
จาน โธ่
กินโลด มา มา มา
เพิ่นต้อนรับ
เออ เออ อิ่มแล้ว โอ้ย อิ่มแล้วบ่
อิ่มมาแต่บ้านบ่
บ่
ยายๆ ปืนมึงดูค่ะ
ฮะ
ป๊าดโธ่
น้ำมะนาวพี่น้องเอ้ย คักๆ นี่ ป๊าด ข้าวปุ้นงาม
มันสีแดงต้องเลย
น้ำมัน
แดง
<laughs> ไผเฮ็ดนะ เจ้าบ่
มากินแล้วกินไหมล่ะ
เออเฮือนเพิ่นบ่ปะนี่ เฮือนเพิ่นบ่เฮือนแม่ใหญ่โตดบ่
เฮือนเพิ่นไอ้กะเฮือนเพิ่นสองหลัง
อันล่างนี่หม่องเจ้าอันมาเผาแม่เฒ่า
เออน้ำมันมันอยากกิน
คนลุ่มเพิ่น คนลุ่มเพิ่นแล้ว
เฮือนแม่บ่เฮือนแม่เฒ่าเต้งบ่ เฮือนแม่เฒ่าเต้งบ่ตอนนั้น
เออเฮือนมันเฒ่าเต้งตัวน่ะ
เมื่อนั้นเขาก็ปลูกวางปีนี้บ่
มาแล้วกระเทิงเนาะ ไม่ยายเสียแล้วก็ลงมาชูวีเราก็ได้
ไปกินน้ำอันนี้มันจังบ่ได้มันจังบ่ได้ น้ำเปล่า
มามา
กินกิน
กินเหรอ ก็กินข้าวปุ้นนะ
อ่ะ
แม่นว่าอิ่มแล้วเพิ่นว่า ส่งกับปีฮักเด้อ
ฮักรถไฟจะหักกับปี
นี่
มัก
ยังถ่าย
กินนะ เพิ่นน่ะอยากกินแต่น้ำนะปะ น้ำ
น้ำบ่ น้ำเย็นบ่
บ่น้ำธรรมดาแล้ว
น้ำแข็งนี่เอาอันนี้แล้ว แล้วบ่กินน้ำเย็นดอก
โอ้หมอไม้คำ <laughs> มาพากันขี่ซาเล้งมาเต็มซาเล้งตายจากหัวเลย
หัวแต่ว่าสิอันแกล้นในหัน
น้ำอะไร
จักขี้พุ่นขี้ดิน
ว่าสิฮอดสิบ่เนาะ
ขี้งอขาเมื่อยขอบใจ
เมื่ออีกนะเฮ้ยเล็ก
ขาเมื่อแดดอ่อนก็ได้อย่างนี้
เออไปอันเที่ยวบุญจักรเลย
ไม่เอาบ่ดอกบ่พูดกันบ่
หาจอบเขา คู่กันบ่
นี่นี่นี่เออน้ำ
กินแล้วเนาะ มันแบบ อยู่แบบอยู่นอกหมู่เนาะมันเลยโล่งดี
ติ้มนะย่างรัดมาพี่ไปทาง
บ่ไงบ่งอกบ่แออัด มันบ่แออัดอยู่แบบนี้แหละมันดี บ่วุ่นวาย ตามสิกินกินแล้วแม่งัดแล้วแม่ขับปุ่นนะ ปาทิ้งโท
โอ้ทางนั้นกัน
โอ้ย
บ่แม่นแต่เฮาได้
อือ
แล้วคุยกันนะก็เฮาอีก
ซาเล้งอีกเขาก็ เต้นไปดงๆโอ้ย
อ่อนแม่เข้ากัน
โอ้ย บักโน่มันก็บ่ฮู้
โตโน่บ่ฮู้บ่จัก
มึงดูเฮาน่ะถามป้าติ๋มซั่น ป้าติ๋มมื้อใดก็บุญบ้านคึมน่ะ จักว่า
มื้อแลงเขาอันนั้นบ่มาบ่ซะ
อันเฮาเห็นเขาลงเฟซไปขายเครื่องหั้นนะ เฮาละว่า โอ้ย บุญแต่คืนนี้แหละว่ะ
โอ้ย
เอาอันนั้นน่ะ บ้านนาพองบ่แม่นบ่
อันนั้นบ้านนาโมง
ไปเอ็นลำเรื่องมื้อวานนี่นะ บ้านนาพอง คณะ
มาแต่บ้านนาพองเลย
เลิกแต่หั่นแล้วมานี่
มานอนแต่วานนี่ มาถ่าแล้ว
เขาเลิกแล้วเขามาหั้นอยู่เนาะ
เขาขี้คร้านเมือเด้
เออ ขี้คร้านเมือเนาะ กิน กินมากิน
เอาอีหยังนี่จ้ะ นั่งลง มาแกะ มาอันนั้นนะกว่า
ลูกมากิน
นั่นลงกิน
โอ้ย อยากได้หมากตะเวนเด้ อยากกินได้หมากตะเวนเด้
อันนี้ก็ลูกกาด
แม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งแล้วนี่ มาเด้อ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ มาข้าวแป้ง
ย่าหรือเปล่า
ย่าหรือเปล่าเนาะ
ย่า
ย่าเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
เออเนาะ ลืม
แม่เฒ่า
ลืม
ว่าไม่เด้อ ว่ามากินได้ ย่าเพิ่นก็มาบ่ ย่าเพิ่นบ่มากิน มาจาก
บ่
เอื้อยเจ้าบ่
เอื้อยย่าอีก
อันแม่เฒ่ากว้างบ่หม่องใดน่ะ ได้ยินแต่ชื่อ
ได้ยินแต่ชื่อ
ลาวนี่บ่ฮับโทรศัพท์โทรมา
แล้วเพิ่นจักผู้ใดปฏิฮับ
และอันผู้ใดจะมาหม่องใดคะ หม่องใดนะปะ
นั่นผู้พามา
อันนั้นก็
เมียอัน
เมียอ้าย
เออ พี่นางเพิ่น
เมียอันผู้กี้นะ
เออ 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 ไป
กินเด้อลาวอ่ะ หวายคือกินหลายเฮือนเลย
กิน
แล้วบอกอยู่
ทางลาวเฮ็ดแซ่บได้น่ะ ข้อยเฮ็ดบ่แซ่บ
ก้อนมันน่ะ
แซ่บเบิด
ไปหา
เพิ่นก็บอกว่า อันคันแม่ติ๋มมาเลยอันนั้นเด้อว่ะ เอาไปกินเด้อ
เขามากินให้นี่ให้เขาก่อน
ถ้าก้อนมองได้น่ะ
บ่ บ่แม่นเฒ่าก้อน เฒ่ากว้าง เฒ่าเตี้ย
ไผน่ะลูกไผ
ก็ลูกอาแก้ว
คอกหมูบ่ยายนี่
ชวนมานำ
คอกหมูบ่
เออ เมือเบิ่งเขา เขาเจ้าฟ้อนตอนบ่าย
เขาเจ้าฟ้อน
เขาเจ้าฟ้อน
ขี่ซาเล้งมาเนาะ มันหนักที่เต็มซาเล้ง <laughs> ครึ่งจนปวดแขน
แต่ปกติมันฉันไหว
ไก่แต่เก่า
ชอบตัวนี้ชอบตัวนั้นบอก
เนาะ แต่เก่าเขาเห็นเขาย่างลัดมาว่าแต่เก่า
บ่ อันคันมาสี่คนนี่ มาสี่คนนี่ว่าสิขี่รถจักรมา อันสี่ว่ะ
อันลัดมาทางนี้ก็ง่ายอยู่นี่ มันหักทางบ่อยากดี
ทางบ่ดีทางนี้นะ ขี้ฝุ่นเด้รถนี่เนาะ
ตัวเองว่าคือสวย
เอายับเอาลูก แขนเสื้ออีเสี่ยวจุ่ม
โอ้ย พากันถามอามินน่ะว่า ป้าติ๋ม บุญเขามื้อใด
เขากำ
เด้อว่าวันที่ 15 ได้ยินว่าเจ้าว่า ว่าซั่น
โอ้ เจิดมาหยัง
ให้แกะ
แกะกระเจิดมาเนาะ มันคัก แกะเหรอ มานอนบ่หำ
เตียงห้วย
มานอน
บ่ได้มานอนบ่ น้ำเย็นนะนี่ เพิ่งน้ำเย็นเด้อ กิน กิน กินนอกพี่ กิน เออ ยับออกมา เออ
ยังกินบ่ได้บัดนี้นะ กินบ่เป็นได้
เอาบ่ ข้าวปุ้นอีร้อยเอาอยู่ บ่เผ็ดปะโทบ่
กินได้บ่
น้ำไก่บ่ยาย
น้ำไก่
ปลากันบูดมันอย่ากินเด้อนะเด้อ
ข้าวปุ้นในบ้านเองบ่
อาจจะบ่ใช่
เอาเครื่องจักรเนาะ ยันบ่เบิดอีร้อย เอาให้จัก
น้อยจะกินบ่
เอาให้เขาโลด
กินบ่ กินเป็นบ่
ว่าคือพากันแก้เสื้อบ่ฮ้อนบ่
มึงเนี่ย นี่
ตีนไก่
มา
อยากจะตีนไก่แล้วอีเสี่ยวนะ
เอากินโลด เอาโลดร้อยคันอยากได้ก็ได้
ให้ ตักเอาเอง
ตักเอาเอง พี่มาไหม มาทาง
ไม้คำสดงัด
งัดให้
งัดลงไป
ได้บ่ คันเผ็ดแต่จังยูน ลง นี่เด้ อันนั้น น้ำก็ได้ โต่งเด้อ โต่งเด้อ
นี่มันก็จะการได้ดอกแล้วเห็นบ่เผ็ดหน้าวะ
เผ็ดอยู่ได้เท่านี้ เผ็ดตัวเองว่ะ
น้ำปลาเอาบ่ จักมิน เอาอยู่
น่าจะกินเยอะกับปุ่นนะ เออ
จะเป็นได้ไงมันบ่มัน มันอันก็ที่กองเดียว
เอาเพิ่มขยับก็ได้
บ่วงกับตัวบ่วงทุกเจ้าอีสดอันเขาอันแล้วลูก
เอาโลด
เอาคนละครึ่งกับท้องเสี่ยวนะ
เอาเว้าไปอีกแล้ว
เอากินบ่เบิดเด้
กินบ่หลายได
คนละครึ่งเด้ แล้วก็อยากบ่
บุญบ้านคึมพี่น้อง มีหมอลำเรื่องมื้อแลง ป้าติ๋มสิ เออ ตักเอาโลดอีกร้อยนะ จังได๋จังได๋
เอาโลด เอาโลด เดี๋ยวได้ทำได้ก็ได้ ผักบ่ได้มีหยังบ่เอาบ่
บ่ใส่ดอก
เออ เอาโลด
มาดูขอบคุณนะคะ
เอาน้ำสีเขียว เอาน้ำสีแดงหรือสีอันน่ะ
เขียว
เออ สีแดง สีส้ม
แกะเสื้อหน่อยสิ มันฮ้อน ต้องมันเหี่ยเด้อ
น้ำได้เอาอย่าง เอาสีแดง
สีส้ม
สีส้มมือน้ำแข็ง สีมือ
ปานิดจะถอยมาด้วยอีเสี่ยว
มาบัดนี้
เด้อ
งัดงัด
พี่น้อง โอ้ย กังอันนี้
โอ้ย แมงวัน ลืมเอาอันนั้นมาติด
ได้
โอ้ อันซื้อมาอยู่เพิ่น ไปเอาอันซื้อเด้อ
กินบ่เบิดบ่ลูกคำนี้ ฮะ บ่เบิด แม่กินแล้วเด้อ
กิน เอาบ่ไปเอาอันนั้นมาติดก่อน
ยังเขา
งัดไหม
งัด งัด
งัดสงัดโลด
งัดโลด แล้วเอาอิ่มเทื่อเดียวไปหาชิมได้บ่อน ก็มีมาเลยบ่ กินไม่ก่อนเนาะ
บ่ว่า กระเทินได้มาบ่เมือง่ายได้ดิ
บ่ได้เมือแล้ว ค่ำแล้ว
บ่
ยาก ลูกเอามานำ
ตูดกินอยู่นี่สิ
ตูดอยู่นี่
ลูกเอามานำสิยากไป บ่ลูกมานำยังว่า โอ้
เอาลูกบ่
เอาลูก บ่ได้ บ่ได้ใส่น้ำปลา
ขอโทษ มีน้ำปลาอยู่ มาให้นี่ สักหน่อยเผ็ดอีกเด้ อีรถเอาบ่ใส่น้ำปลา ฮะ มึงสิกินตัวนี้
เผ็ดเดียว
เผ็ดก็ได้กินนะมัน
หมุดจอมาแล้วพี่น้อง กินข้าวปุ้นบุญบ้านคึมจ้า มื้อนี้ป้าติ๋มสิพาเลาะกินแต่อันบ้านน้อยสอดบ้านใหญ่
เตรียมโลดมื้อนี้นะ
มันจะได้น้ำปลาอยู่นะ
เอาเหรอ
แซ่บบ่เด็กๆ
แซ่บบ่ เอาเปียกอ่ะ แม่ต้องเอาไม้ เอาไม้
มันบ่อิ่มมันก็ได้
ย่านเขากินบ่เบิดนะ
มา อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ มา ออกมา
เบิ่งผู้สาวบ่
เบิ่งผู้สาว
ผู้สาวกินข้าวปุ้น
จับเลย ไปซีมนำสุเพิ่นก่อนเนาะก็ได้